ไปเข้าฮอต ตาที่ยี่สิบห้าไม่ได้นะครับฮอตจะตาย จำเป็นต้องเดินไปยี่สิบหก ถ้าเดินไปยี่สิบหกอย่างนี้นะครับเซียนดำวางศอกไว้แบบนี้นะครับ จะโดนสามต่อแพ้แบบสวยงามนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักหมากฮอสนะครับ คลิปนี้ก็ จะเป็นบันทึกเกมการแข่งขัน รายการกฟภ.โอเพ่น ชิงแชมป์ประเทศไทย ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง สุดยอดเซียน โคตรเซียน ตลอดกาลนะครับเซียนดำ พบกับ หนุ่มเทพ เกมจะเป็นยังไงนะครับ ดูเดือดขนาดไหน ติดตามรับชมครับ เซียนดำเปิดหมาก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง หนุ่มเทพออกหกมาสิบ เซียนดำ ยี่สิบสอง สิบแปด หนุ่มเทพ สิบ สิบห้าครับ ตัดหน้า กิน เซียนดำ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า หนุ่มเทพเดินสี่มาแปด เซียนดำ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง หนุ่มเทพเดินหนึ่งมาหก เซียนดำ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม หนุ่มเทพเดินห้ามาเก้า เซียนดำ ตั้งตั้งรับด้วยส่งดาวนะครับ หนุ่มเทพออกเจ็ดมาสิบ เซียนดำ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ หนุ่มเทพเดินสองมาเจ็ด ถึงตรงนี้นะครับเซียนดำ แทรกเข้ามาครับ ยี่สิบสาม สิบแปด ทำให้หนุ่มเทพต้องเดินสิบห้าไปสิบเก้านะครับไม่งั้นโดนสอง เซียนดำออก ยี่สิบสอง สิบเจ็ด หนุ่มเทพเดินเก้า สิบสาม เซียนดำเอาสามสิบ มายี่สิบหกนะครับมากินคนละตัว หนุ่มเทพเดินเจ็ดมาสิบเอ็ดนะครับ จุดนี้ถ้าหนุ่มเทพเดินผิด ถึงกับแพ้เลยนะครับ สมมุติว่าเดินแปดมาสิบเอ็ด เซียนดำจะโยนให้กินแบบนี้นะครับ จะทำให้เป็นรองมากเลยนะครับ กินกินนะครับ หนุ่มเทพจะเดินไปเข้าฮอตเซียนดำก็จะวิ่งไปเข้าฮอตอีกหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้หนุ่มเทพเดินเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเซียนดำโยนให้กิน แล้วต่อกินสองนะครับ หนุ่มเทพเดินหกไปสิบเซียนดำออกสามสิบสองมายี่สิบเจ็ดหนุ่มเทพเดินแปดมาสิบสองนะครับถ้าเดินสิบ สิบห้าเดี๋ยวเซียนดำจะไหลเบี้ยสิบแปดไปสิบสี่ถึงจังหวะนี้เซียนดำออกสิบสามมาเก้านะครับหลอกให้หนุ่มเทพอาจจะเสียบเข้าอย่างนี้นะครับถ้าเดินตัวนี้เป็นรองเลยนะครับเซียนดำจะปิดไปถึงตรงนี้จะสังเกตว่าจะเดินไปเข้าฮอตตาที่ยี่สิบห้าไม่ได้นะครับฮอตจะตายจำเป็นต้องเดินไปยี่สิบหกถ้าเดินไปยี่สิบหกอย่างนี้นะครับเซียนดำวางศอกไว้แบบนี้นะครับจะโดนสามต่อแพ้แบบสวยงามนะครับจังหวะนี้นะครับหนุ่มเทพไม่เดินสิบไปสิบสี่เพราะว่าหนุ่มเทพถอดมานะครับว่าเดินไปสิบไปสิบสี่จะแพ้แบบนี้ก็เลยเดินสิบสองมาสิบหกเซียนดำเดินเก้ามาหกนะครับหนุ่มเทพสิบหก สิบเก้าถึงตรงนี้ถ้าเซียนดำเดินหกมาสองนะครับหนุ่มเทพก็จะเดินสิบเก้ามายี่สิบสี่ก็จะเสมอกันง่ายนะครับถึงตรงนี้เซียนดำเป็นระดับเซียนใหญ่นะครับผ่านเวทีแข่งขันมาโชคโชนเรื่องเอาเสมอง่ายๆไม่มีทางครับมีจังหวะเบียดหมากได้ท่านก็จะเบียดนะครับถึงตรงนี้เซียนดำโยนให้กินแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าฮอตกดกินคืนเทพก็สิบเจ็ดไปยี่สิบสองเซียนดำกินเทพต้องเดินยี่สิบสองมายี่สิบห้านะครับถ้าเดินยี่สิบสองไปยี่สิบหกจะเข้าฮอตไม่ได้นะครับเซียนดำออกยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสาม หนุ่มเทพต้องรีบเข้าฮอต นะครับยี่สิบห้ามายี่สิบเก้า จังหวะนี้ถ้าเซียนดำลากฮอต ไปตาหนึ่งนะครับหรือตายี่สิบแปดหนุ่มเทพก็จะต่อก็เอาเสมอง่ายๆซึ่งเซียนดำไม่ทำแบบนั้นนะครับก็พยายามจะกดดันปลายกระดาน เซียนดำเซียนดำเดินยี่สิบสี่มาสามสิบเอ็ด หนุ่มเทพเดินฮอตได้ตาเดียวนะครับยี่สิบเก้ามายี่สิบห้า เซียนดำ สามสิบเอ็ดมาสิบสามถึงจังหวะนี้ ถ้าหนุ่มเทพ อ่านหมากไม่ดีนะครับเดินสิบเอ็ดมาสิบห้า นะครับ หวังว่าถ้าเซียนดำ มากดกินแล้วก็จะกดคืน นะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับก็จะแพ้ นะครับเซียนดำก็จะมารับแบบนี้ ถึงปลายกระดานนี้ประมาทไม่ได้เลยนะครับเซียนดำมีแต้มหลอกล่อเยอะแยะหาจังหวะนิด เดียวก็พลิกจากเสมอเป็นชนะได้ หนุ่มเทพเดินยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ดนะครับ เซียนดำค่อยๆไหลเบี้ยขึ้นมา หนุ่มเทพเดิน ยี่สิบเอ็ดมาสิบ ถึงตรงนี้ถ้าเซียนดำต่อก็ กินตกตาแพ้พอดีนะครับ เซียนดำโยกฮอตกลับไปสามสิบเอ็ด หนุ่มเทพก็เดินสิบไปยี่สิบเอ็ด โยกกันแบบนี้สักสองตาครับ ก็ต้องยอมเสมอกันไปนะครับสสรุปแล้วกระดานนี้ก็ เสมอกันไปนะครับกระดานแรก ต่อไปก็จะเป็นกระดานที่สอง ทั้งคู่จะเปิดหมากอะไรนะครับ เล่นรูปอะไรผลจะเป็นอย่างไรติดตามชม คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม ไปก่อนครับสวัสดีครับ